สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาทำแยมองุ่นค่ะ ทำไว้กินกับขนมปัง ตอนเช้าๆก่อนไปทำงาน หรือไว้กินตอนไหนก็ได้เวลาหิว องุ่นใครจะใช้เป็นองุ่นอะไรก็ได้นะคะ ได้มาแล้วก็นำไปแช่น้ำเกลือ แล้วก็ล้างให้สะอาดนะคะ แล้วก็นำมาผ่าครึ่งแบบนี้ค่ะ เพื่อความรวดเร็วเราก็จะนำไปปั่นค่ะ ปั่นให้พอหยาบ หรือใครจะให้ละเอียดกว่านี้ก็ได้นะคะ เสร็จแล้วก็ขึ้นตั้งไฟเลยค่ะ ใช้ไฟกลางนะคะ มีฟองช้อนฟองออก คนไปเรื่อยๆค่ะ เมื่อเราต้มเคี่ยวจนเริ่มแห้งแบบนี้แล้วนะคะ ก็ใส่เกลือลงไปนิดหน่อยค่ะ ก็ตามด้วยน้ำตาลทราย ความหวานนี้ปรับได้ตามชอบเลยนะคะ คอยระวังก้นหม้อจะไหม้ด้วยนะคะ ลดไฟอ่อนลงมาหน่อย เพิ่มน้ำตาลอีกหน่อยค่ะ ส่วนมะนาวนี้จะไม่ใส่นะคะ เพราะว่าองุ่นของเราเนี่ยจะมีรสเปรี้ยวอยู่แล้ว ก็กวนไปอีกสักครู่นะคะ ให้น้ำตาลละลายเข้ากันดี ถ้าได้ขนาดนี้แล้วก็ปิดไฟได้เลยค่ะ เทใส่ภาชนะที่เตรียมไว้ค่ะ ก็รอไว้ให้เขาเย็นอีกหน่อยนะคะ ค่ะนี่นะคะ แยมองุ่น ทากินกับขนมปังอร่อยค่ะ สำหรับวันนี้ก็แค่นี้ค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจ ใครที่ยังไม่ได้ติดตามก็กดติดตามจะได้ไม่พลาดเวลามีคลิปใหม่ๆนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ